สวัสดีผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะครับ พบกับ Team Fortress สอง Thailand Test Tournament นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ทั้ง สอง ทีมก็มีทีมอ่าทีม TBK แล้วก็ทีม Magic Cat นั่นเองนะฮะ ส่วนทีม Magic Cat เนี่ยอยู่ฝ่ายสีแดงนะครับ ทีม TBK อยู่สีน้ำเงินนั่นเองนะฮะ สอง หนึ่ง ศูนย์ เอาละฮะ ตอนนี้ ฝั่งสีน้ำเงินออกมาแล้ว มี Uber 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 สีน้ำเงินฮะ อินเดียแดง เอาละฮะ Heavy Uber Heavy Uber เอาเรียบร้อยฮะ เอาประชดาประชดาอยู่ในห้องครับ โอ้โห ออกมาทันฮะ Sticky Bomb อืมเรียบร้อยฮะ เจอ Demoman สีแดง Sticky Bomb ใส่ครับ สีแดง Uber กลับฮะ อยู่หน้าประตูทางทางออกของสีน้ำเงินเลยนะฮะ ตอนนี้เขาเรียกว่าดักทางเลยทีเดียวนะฮะ ฝั่งสีแดงเองนี่ก็มีหมอ มีหมอเอ่อคอยหนุนให้นะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย เอาละฮะ สีน้ำเงินออกมาแล้ว สีน้ำเงินออกมาแล้ว Heavy เรา Heavy สีน้ำเงินเรา เอาโดน Pyro ฟันนะ อือหือแทงหลังด้วยทะลุถึงหัวใจเลยนะฮะ สีน้ำเงินเรา สีน้ำเงินเราตอนนี้ทางจะไป capture ได้ไหม พยายามที่จะ capture ให้ได้นะ แต่โดนรู้สึกว่าสีแดงจะมี Engineer ป้องกัน Control Point ไว้ได้นะครับ เอาละฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเองก็ต้องพยายามโอ้โหเหมือนกับว่าผจญเจอกับโอ้ Heavy สีแดง Uber ใส่นะฮะ เจอ minigun กราดใส่หน้าทางออกเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ โอ้โห เรามาดูกันดีกว่านะฮะ สีน้ำเงินรู้สึกว่าจะมี Heavy สองนะครับ แล้วก็อ่า Demoman สอง Soldier สองนะครับ แล้วก็มี Scout หนึ่งนะฮะ แล้วก็มี Pyro Pyro หนึ่ง Scout Scout สามตัวเลยฮะทางสีน้ำเงินครับ Scout สามตัวนะให้ลดมาเหลือสองตัวนะครับ ถ้ามากกว่าสองตัวเราจะปรับแพ้ทันทีนะครับ สีน้ำเงิน รีบเปลี่ยนเลยฮะ ใครเล่นเป็นเกินเกินสองตัวเราจะปรับแพ้เลยนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราเห็นได้เห็นได้ชัดว่าทางสีแดงเนี่ยยื้อไม่ให้สีน้ำเงินมายึดนะครับ รู้สึกว่าทาง Control Point ก็ประสบปัญหากับ Sapper ของ Spy นั่นเอง รู้สึกว่า Spy ต้องทำหน้าที่หนักเลยนะฮะ เพราะว่าต้องคุ้มกัน รู้สึกว่าต้องต้องเจอกับ Engineer ที่คุ้มกัน Control Point อยู่นะฮะ รู้สึกว่าทางสีน้ำเงินเองก็มี Heavy Uber ครับบุกเข้ามาแล้วครับ Control Point สีแดงตอนนี้จะโดนยึดหรือไม่จะโดน Capture หรือไม่เราต้องมาดูตรงฝั่งทางโอ้โหโดนมีมี Heavy สีแดง Uber อยู่ฮะสู้ได้ฮะอือหือเขาเรียกว่ายื้อได้ทันทีเลยนะฮะตอนนี้ เอาละสีน้ำเงินเองก็ไม่ไม่ยอมแพ้ฮะพยายามออกมาครับแต่เจอ Heavy เรากราดใส่อีกแล้วฮะอือหือ รู้สึกว่าจะมีเหตุการณ์ลูกย้อยนะฮะทฤษฎีนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเหตุการณ์ลูกย้อยคือแบบว่าเป็น Demoman สีน้ำเงินเราทฤษฎีลูกย้อยนะฮะเราเห็นสีแดงของอ่า Soldier สีแดง rocket jump นะฮะตอนนี้ รู้สึกว่าทฤษฎีลูกย้อยยังไม่หยุดนะฮะยังมีอีกมาเรื่อยๆนะครับ พอเราดูจากด้านล่างแล้วรู้สึกว่า Heavy จะมาทางเส้นทางรถนั่นเองรถไฟนะฮะ ฝั่งสีแดงเองก็ต้องป้องกัน Control Point นะครับ กรุณาอย่ากดไมค์นะฮะ เอาละเอาละฮะเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โหเมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะฮะรู้สึกว่าบุกเข้ามาใน Control Point นะครับ เอาละฮะรู้สึกว่าประสบปัญหากับ Sap เอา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 โอ้โห spy spy ฮะตอนนี้ ทางสีแดงเองก็ต้องอยู่นี่ฮะ เกิดอะไรขึ้นครับอีกไม่กี่วิครับ ตอนนี้เหลืออีกกี่วิฮะคุณแอดมินครับผมมองไม่เห็นนาฬิกาเลย รู้สึกว่าสีน้ำเงินเองก็ต้องบุกมาอย่างหนักเลยฮะตอนนี้บุกอย่างหนักเลย จะ capture ได้ไหม ทางด้านล่างก็มีหมอนะฮะ หมอคอยหนุนไว้อยู่นะฮะ ทางสีน้ำเงินเองก็มี scout เป็นลิงจ๋อป่วนอยู่นะฮะกระโดดไปมานะครับรู้สึกว่าทาง Heavy สีแดงเรานี่ก็ไม่แพ้กันฮะอยู่บนหลังคาแล้วอ๋อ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  capture ฮะ capture capture โอ้โหเกือบแล้วฮะเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วนะฮะเกือบแล้ว ทางสีน้ำเงินเราก็บอกว่าเมื่อกี้จะ capture ได้แล้วนะฮะ เอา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  capture capture โอ้โหมองไม่ทันอีกแล้วฮะ ทางสีแดงเองก็ต้องต้องยื้อไว้ให้ได้นะ ten second แล้วฮะถ้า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 อยู่ตรงเก้าวิฮะ ถ้าถ้าถ้าไอ้นี่ได้นี่เอาสีแดงได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ เอาสีแดงได้คะแนนเป็นหนึ่งคะแนนแล้วฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสีแดงจะเอ่อยื้อไม่ให้สีน้ำเงินยึดได้นะครับสุดยอดมากเลยฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าสี สีน้ำเงินที่มาเป็นสีแดงเนี่ยถ้ายื้อได้อีกคุณก็จะได้คะแนนเสมอกันแล้วก็แข่งรอบสุดท้ายนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าสีน้ำเงิน มายึด capture อีกแล้วก็ไปตอนสุดท้ายได้ถึง stage สุดท้ายเนี่ยสีน้ำเงินชนะไปเลยนะฮะคือทีม Magic Cat นั่นเอง เอาละนะฮะตอนนี้ เราต้องมาดูกันแล้วว่าใครจะใครจะทนทานมากกว่ากันนะฮะระหว่างอ่าระหว่างสีแดงเนี่ยเขาต้องเป็นฝ่าย Defender นะครับ ทำไมผมไม่เห็นเวลาเลยฮะ เวลาหายไปไหนหมดฮะ ผมไม่เห็น capture เลยฮะ เอ่อ คุณแอดมินคุณทุกคนเห็นไหมฮะกรรมการ ฮัลโหล รู้สึกว่ากรรมการมีผมคนเดียวใช่ไหมฮะเนี่ย ฮัลโหลฮะ
อ่าคุณพีครับฝากเตือนผู้เล่นฝั่งแดงหน่อยเนาะตะกี้เขาเอ่อเปิดไมค์คือผมเกรงว่าถ้าเกิดเวลาเขา
ครับ อ่าฮะ
เปิดไมค์ค้างหรือว่ากดตัว V ค้างเนี่ยมันจะทำให้เซิร์ฟเวอร์กระตุกนะครับ
ครับผม อ่า นะฮะ เมื่อกี้ทางแอดมินเราแจ้งมาครับว่า อ่า ใครกดห้ามกดเปิดไมค์นะครับ จะ จะทำให้เซิร์ฟเวอร์กระตุกนะฮะ ห้ามกดเปิดไมค์นะครับ ตอนนี้นะฝั่งสีน้ำเงินเราก็มี Heavy Heavy สีน้ำเงินรู้สึกว่า เอาเอาเอา เรียบร้อยฮะ ออกมาอย่างทัน เมื่อกี้ผมทันตาเห็นมาก รู้สึกว่า rocket jump นะฮะ รู้สึกว่าทางนี้ ทางนี้เรา เมื่อกี้ผมเห็นใคร capture ฮะ มองไม่ทันเลยครับ ใคร capture ฮะ มองไม่ทันจริงๆฮะ สีน้ำเงินเอง สีน้ำเงินเอง โอ้โห บุกมาได้ดีเลยครับ สีน้ำเงินเองบุกมาได้ดีมากเลยฮะ เมื่อกี้ รู้สึกว่าทางสีแดงเรา โอ้ ไม่ทันตั้งตัวเลยฮะ รู้สึกว่าสีแดงเรา อ่า มี engineer อยู่คนเดียวนะ ที่สร้างป้อม sentry ไว้อยู่นะฮะ รู้สึกว่า เอาเอาเอา จะ capture ได้ไหม จะ cap ได้ไหม จะ cap ได้ไหม ทางสีน้ำเงินเองก็ต้องแบบว่าประจน ประจนภัยกับ ประจนภัยแล้ว ตอนนี้ผมจะประจนภัยแล้ว ไปเจอกับ โอ้โห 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 ทาง Heavy สีน้ำเงินเราก็ต้องแบบว่าโหดหน่อยนะฮะ ต้องเจอกับอินเดียแดง Heavy สีแดงนะฮะ รู้สึกว่าเรียบร้อยแล้วฮะ อื้อหือ cap ได้แล้วนะฮะ สีน้ำเงินเรา cap ได้แล้ว Control Point เหลืออีกอันนึงฮะ อันสุดท้ายแล้ว Control Point ทางสีแดงเองก็ต้อง ต้อง defense อย่างหนักเลยฮะ ต้องมี engineer เป็นคนคอยสร้าง sentry ป้องกันไว้นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินเองเอามามี rocket jump ฮะ มีการ rocket jump เกิดขึ้นครับ แต่ไม่สำเร็จฮะ โดน Demoman sticky bomb ใส่บินไปเลยฮะ โฉบไปเลยฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าทางหน้าทางออกมา เอ้า Heavy อินเดียแดงเรานะ โดน เอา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  scout เรา โอ้ ไม่ทันนะ scout เราตายก่อนนะฮะ เรามาดูทางนี้กันบ้างดีกว่า ทางสีน้ำเงินเราก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ตรง control point อันที่หนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าสีแดงเราก็ เอ้า โดน spy แทงฮะ พยายามอย่ากดไมค์นะครับ อย่ากดไมค์พูดนะฮะ เอาละฮะ นี่คือ control point สีแดงนะครับ อันสุดท้ายถ้าเกิดว่า สีน้ำเงินเข้ามา cap ได้ก็จะเป็นฝ่ายไปต่อนะฮะ เอาละฮะ ทางสีน้ำเงินเราก็ต้องบุกอย่างเดียวฮะตอนนี้รู้สึกว่าผจญภัยกับ เผชิญสิฮะทำไมต้องผจญผจญภัยด้วยฮะ เอาละฮะ ทางสีน้ำเงินเรามี Uber Soldier Uber แล้วฮะ รู้สึกว่าไม่สำเร็จครับ โดน Pyro เป่ากระเด็นเลยฮะ อ๋ออ๋อมีการมีการทำให้ Pyro บินละมันบินนะฮะ รู้สึกว่าสีน้ำเงินเราต้องมี Demoman เอา sticky bomb ย้อยลงมานะฮะ ใส่ไว้เลย ทาง Medic เองมี Medic บุกด้วยนะฮะ รู้สึกว่าเมื่อกี้จะ Uber แต่ Medic บุกตายก่อนนะฮะ รู้สึกว่า Soldier คนนี้ต้อง Rocket เอ้า ตายก่อนนะฮะ Heavy สีแดง Heavy สีแดงเรา อือหือ อ๋อ รู้สึกว่ามี spy ติดไฟนะฮะ spy ติดไฟฮะ เออ เรียบร้อยตายก่อนเพื่อน ทางตรงช่องอุโมงค์เองก็เราจะพบเห็นได้เลยว่ามี spy พยายามจะเข้าไปหน้าฐานสีน้ำเงินแต่ก็ไม่สำเร็จนะฮะ โดน Pyro เผาไปซะก่อนนะครับ ฝั่งสีน้ำน้ำเงินเองก็ต้องพยายาม
มไม่ใช่เด็กบิงเกอร์
อย่ากดไมค์นะฮะ อย่ากดเปิดไมค์นะฮะ เราต้องบอกคนในนี้นะ เพราะว่าถ้ากดไมค์จะทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag นั่นเองนะฮะ ทางแอดมินเขาแจ้งมา รู้สึกเอ้าเอ้าสีน้ำเงิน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  โอ้โห Heavy Heavy โอ้โห อือหือเอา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 โอ้โห capture ได้แล้วครับ โอ้โห สีน้ำเงินเราสุดยอดมากเลย รู้สึกว่าเป็นเอ่อ Magic Cat เรานี่แบบว่านะฮะ โอ้โห ชอบในการบุกมากเลยใช่ไหมฮะเนี่ย เก่งในเรื่องการบุกมากเลยฮะ ที บี เค เราต้องถึงกับอึ้งเลยฮะ ถ้าเกิดว่าอ่า stage นี้ Magic Cat ยึดได้ถึง stage สุดท้าย Magic Cat เป็นฝ่ายชนะทันที แต่ถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยยื้อไม่ให้ Magic Cat อ่า Capture ได้หรือว่าแพ้ สีแดงคุณทีม บี เค ที บี เค จะชนะไปเลยนะฮะ เราจะไม่นับคะแนนของของ Team Fortress นะครับ รู้สึกว่าทางสีแดงนี่ก็จะใช้ทฤษฎีบนบนที่สูงนะฮะบนหลังคา ทฤษฎีที่สูงบนหลังคาฮะ แล้วก็ทางสีน้ำเงินเองก็ต้องเผชิญกับสีแดงที่อยู่บนหลังคาเยอะเลยฮะพอสมควร ทางสีแดงเองก็ต้องเตรียม Uber รับมือกับสีน้ำเงินที่จะออกมาในไม่ช้านี้ สอง หนึ่ง ศูนย์ ตอนนี้สีแดงเราสีแดงเรามี Heavy ดักอยู่ตรงหน้าประตูนะฮะ รู้สึกว่าทางสีน้ำเงินเราให้ Demoman ออกมาเรียบร้อยฮะโดน sticky bomb ของสีแดง เอาเอา Soldier Soldier เรียบร้อยฮะออกมาไม่ทันตั้งตัวตายก่อนเพื่อนเลยฮะ ทางสีแดงเองต้องฝ่ายลุกเข้าไปข้างในครับ เอาแล้วฮะ Uber สีน้ำเงินออกมาฮะผมเห็นหมอบินฮะ ตอนนี้ผมเห็นหมอบินรู้สึกว่า Pyro บุกเข้ามาในช่องแคบแล้ว มาช่องแคบแล้วเขาจะไป Control Point ได้ไหมไป Capture Point ได้ไหม รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยฮะ สีแดงเราไม่เคยไม่มีใครเอา Engineer มาสร้างป้อม sentry ไว้ตรง Control Point เลยนะ รู้สึกว่าสีน้ำเงินเรานี่ยึดยึดแล้วนะฮะ ยึดแล้วเอาแล้วฮะ ยึดแล้วฮะ เรียบร้อยฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ ไปอย่างง่ายดายฮะ เร็วมากเลยนะฮะ แต่ตอน Control Point สุดท้ายนี่จะใช้เวลาสักเท่าไหร่เราไปดูกันดีกว่านะฮะ ทาง ที บี เค เองก็ยังบ่นเลยฮะว่าเอ้ยเร็วจังเลยนะ สีแดงเองก็ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ แต่ตรงนี้เป็นช่วงสุดท้าย ถ้าเกิดว่าทางสีแดงเองเนี่ยป้องกันไม่ให้สีน้ำเงินยึดได้ก็จะเป็นฝ่ายชนะเลยนะฮะ แต่ศึกศึกเมื่อเมื่อครู่เมื่อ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 ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเห็นนะฮะจะมีศึกของคุณทีมนูบี้แล้วก็ทางเกรียนเนี่ยโหแข่งกันชั่วโมงหนึ่งเลยฮะ พยายามจะกดไมค์นะครับ โอเคฮะสีน้ำเงินโอ้ spy ฮะโอ้โหเมื่อกี้ทางสีแดงเองก็ต้องออกมาเรื่อยๆเลยฮะต้องป้องกัน control point ตัวเองนะฮะไม่ให้สีน้ำเงินมายึดได้ทางสีน้ำเงินเองก็ต้องพยายามบุกครับบุกไปเรื่อยๆเลยฮะรู้สึกว่าทางมีจะมี Heavy อยู่ใต้ได้ใต้ชั้นล่างนะฮะ รู้สึกว่า Heavy บุกแล้วผมว่าเรียบร้อยฮะศึกครั้งนี้เร็วมากฮะไม่ทันให้สีแดงตั้งตัวสีแดงเองก็ต้องมี engineer เป็นคนอคอยป้องกันฮะรู้สึกว่าเรา ไม่น่าเชื่อฮะโอ้โหเมื่อกี้ผมเห็น นะเมื่อกี้เป็นโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยฮะเร็วมากเลยครับโอ้โหไม่ได้ทันตั้งตัวจริงๆฮะ Magic Cat นี่เป็นฝ่ายบุกสุดยอดมากเลยฮะ Magic Cat ครับชอบบุกมากเลยใช่ไหมฮะ นะฮะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นด่านสุดท้ายของฝั่ง ที บี เค แล้วนะฮะถ้าเกิด ที บี เค เนี่ยสามารถยื้อไม่ให้สีน้ำเงินหรือว่า Magic Cat เนี่ยมา capture ได้ ที บี เค จะเป็นฝ่ายชนะเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่า Magic Cat เนี่ยโหดแบบว่าชอบการบุกเนี่ยแล้วถ้ายึดได้นี่สุดยอดมากเลยฮะ Magic Cat เป็นฝ่ายชนะเลยครับ นะฮะ เอาละครับฝั่งสีน้ำเงินเองนี่ก็คึกขนองครับ รู้สึกว่าฝั่งสีน้ำเงินเองก็มีหมอที่แต่งตัวโหดเหมือนกันไม่ใช่เล่นเลยนะฮะสีแดงเองนี่ก็ต้องมาตั้งรับเลยนะฮะตั้งรับในส่วนของด้านหน้าซึ่งใครออกมาก็จัดการเลยหรือว่าเขาใช้แผนทฤษฎีนี้ฮะอ่า control point อันแรกไม่ป้องกันนะฮะรู้สึกว่าจะมี engineer มาป้องกันอยู่เล็กน้อยนะฮะแต่รู้สึกว่าทางสีแดงเองเนี่ยหมอไม่มีเลยฮะ รู้สึกว่าสีแดงหมอไม่มีเลยฮะไม่มีหมอเลยครับ นะฮะไม่มีหมอเลยจริงๆนะฮะ หนึ่ง ออกมาแล้วฮะโอ้สีแดงเองก็ต้องมาพบเจอกับ Heavy เอ้า Pyro เราเป่าฮะ Pyro เราเป่าโอ้โหไม่ทันฮะโดนสีน้ำเงิน Heavy Uber ใส่ครับกราดใส่เลยตอนนี้กราดใส่เลยกราดใส่เลยตอนนี้สีน้ำเงินบุกครับบุกไม่ทันตั้งตัวไม่มีใครมาสนใจสีแดงเลยนะฮะตรง control point สีแดงไม่ไม่ไม่สนใจไม่แคร์เลยว่าเอ้ยเราจะไอ้นี่ได้ไหมสงสัยเขาจะสนใจในเรื่องของในส่วนของป้องกันในส่วนของอ่า control point อันสุดท้ายนะฮะ เอาแล้วฮะตรงนี้สีแดงต้องกุมขมับอีกรอบหนึ่งเลยนะฮะเนี่ยสีน้ำเงินเองก็ต้องมา มามาบุกรวดเร็วฮะไม่น่าเชื่อฮะรอบนี้รวดเร็วมากเลยฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยฮะรวดเร็วที่ผมเคยที่ผมเคยจัดมาเลยจริงๆนะถ้าเกิดเป็นไปได้ว่าถ้าทีม Magic Cat เองเนี่ยบุกยึดได้ทันทีแสดงว่าเกมนี้เร็วมากเลย นะฮะ เราต้องถามคณะกรรมการเรานะไม่ทราบว่าเชียร์ฝั่งไหนฮะ
อืม
คณะกรรมการเรายังยังบอกว่ายังเครียดๆอยู่ฮะตอนนี้ ทางสีแดงเองก็ไม่ยอมไม่น้อยหน้าฮะรู้สึกว่าทางสีแดงก็มี Demoman มาสกัดไว้นะมาสกัดไว้โดยการใช้ปืน Sticky Bomb นะฮะ ใครมาผ่านมาก็โดนระเบิดนะรู้สึกว่าทางสีแดงเองก็มี scout เป็นหลิงจ๋อกวนโออยู่ด้านล่าง รู้สึกว่าจะใช้ปืนโหดๆทั้งนั้นเลยนะฮะรู้สึกว่าไพโลเราดิกริเซอร์บุกคนเดียวไม่รอดฮะโดนระเบิดเละไปเลยฮะตอนนี้ ทาง Demoman สีน้ำเงินเองก็ปล่อย Sticky Bomb ออกมานะ นะฮะ ทางสีแดงเองนี่ก็ไม่มีหมอเลยฮะหมอหมอมีแล้วใช่ไหมหมอไม่มีเลยฮะ ไม่มีหมอจริงฮะรู้สึกว่าเป็น defender ที่ไม่มีหมอ ทางสีน้ำเงินเองก็บุกแล้วฮะ รู้สึกว่าบุกแล้วฮะ บุกแล้วสีน้ำเงินบุกแล้ว บุกแล้ว สีน้ำเงินบุกแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงิน capture ได้ไหม capture ได้ไหมถ้า capture ได้สีน้ำเงินชนะไปเลยนะฮะตอนนี้ เอาเอาเอาสีน้ำเงิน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 โอ้โหเร็วมากเลยฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อฮะรอบนี้เป็นการแข่งขันที่เร็วที่สุดเลยนะฮะขอแสดงความยินดีกับสีน้ำเงินด้วยนะครับ Magic Cat นะคุณได้ผ่าน รอบต่อไปนะฮะยินดีด้วยนะครับสีสีแดง TBK ไม่ต้องห่วงนะคุณถ้าคุณเข้ามาในส่วนของนี้แล้วคุณได้ถูกคัดเลือกไปแข่งในทัวร์นาเมนต์ของจริงแน่นอนนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยว ทีม Magic Cat จะได้แข่งกับทีมที่จะที่จะในรอบต่อไปเพราะฉะนั้นระวังตัวไว้ด้วยนะครับ Magic Cat ครับ แล้วพบกันครับ